เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ ดวงเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะ คุณมีโอกาสจะได้เงินนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง เดินทางจะได้โชคได้ลาภนะคะ การเงินค่อนข้างดีนะคะ หลาย ๆ คนช่วงนี้กำลังรองานคิดเรื่องงาน มีเรื่องกังวลใจ มีเรื่องไม่สบายใจนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังคิดที่จะเก็บเงิน เก็บเงินนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ ระวังได้ยินข่าวคนเจ็บคนจาก มีโอกาสได้ไปงานขาวดำนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ช่วงนี้นะ เดินทางได้โชคได้ลาภนะคะ มีโอกาสได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ อาจจะได้เดินทางไกลหรือไปไกลถึงต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้ใครคิดจะเก็บเงิน ใครรอเงินมีโอกาสได้เงินนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถ ทะเบียนรถแล้วก็เด็กให้โชคนะคะ แล้วก็อายุของคนตายที่คุณได้ยินได้ฟังมาให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีเขียวนะคะ สีเขียว สีแดงนะคะ แล้วก็สีฟ้าให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 191 นะคะ 191 แล้วก็ 194 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ